กูว่าตรงนี้ร่มกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับกล้องกล้องกล้องบังบังครับกล้องบังบังไอ้ยขยับขยับขยับ
เอาเรียบร้อยกล้องฉัน
อ้าวสวัสดีครับ
ครับผม
อยากออกกล้องเหรอ
ครับผม
เอ้ยพ่อหนุ่มอยากดังไหม
อ่ะ
อยากดังนะ
ใช่ครับ
อยากดังอ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
กินกินอะไรอยู่ครับ
โชยุอากิครับผม
โอโชยุอากิซื้อจากร้านไหนครับผม
ร้านหลังหลังสุดเลยครับ
หลังบ้านปะครับ
อืม
ครับผม
โอ้อร่อยไหมครับอร่อยไหม
โคตรอร่อยเลยครับ
อืม
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปรุงปรุงอะไรไปบ้างครับผม
โหไม่รู้เหมือนกันแม่งเค็มชิบหายเลยครับ
โอ้ โอ้ชอบกินรสเด่นมันเค็มเหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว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 ที่ว่าแบบธรรมชาติงดงามไหมครับตรงเนี้ย
โอ้ถือว่าดีนะครับระดับหนึ่ง
ต้นไม้สวยไหมครับ
สวยครับสวยต้นไม้ขาวจั๊วะเลยครับ
ต้นไม้ขาวจั๊วะเดี๋ยวนั้นต้นไม้สีเขียวไม่ใช่เหรอคุณ
อ๋อใช่ครับ
อืม
ที่ว่าผู้หญิงข้างด้านหลังศาลาที่สวยปะ
สวยครับสวย
เฮ้ยนี่ก็อยากออกกล้องอย่างเดียวเลย นี่ อ่ะกินเถอะครับ
ครับ
ปลาคัดเถอะ